จะมาพูดเรื่องพลังงานลมนะคะ พลังงานลมนะคะ เป็นพลังงานหมุนเวียนที่เกิดขึ้นจากการเคลื่อนที่ของมวลอากาศในชั้นบรรยากาศนะคะ เมื่อมีลมพัดผ่านกังหันลมนะคะ ใบพัดก็จะหมุนและเปลี่ยนพลังงานจลน์ของลมนะคะ เป็นพลังงานกลค่ะ จากนั้นนะคะ เครื่องกำหนดไฟฟ้าก็จะเปลี่ยนจากพลังงานกลเป็นพลังงานไฟฟ้าค่ะ ของกังหันลมนะคะ หนึ่ง กังหันลมแบบแกนแนวนอนค่ะ นิยมใช้มากที่สุด และมีประสิทธิภาพสูงสุดค่ะ สอง นะคะ กังหันลมแกนแนวตั้ง ใช้ในพื้นที่ที่มีลมไม่แน่นอนค่ะ
พูดถึงข้อดีและข้อเสียของพลังงานลมนะคะ ข้อดีนะคะ เป็นพลังงานสะอาด ไม่ปล่อยก๊าซเรือนกระจกค่ะ เป็นทรัพยากรหมุนเวียนที่ไม่มีวันหมดสิ้นค่ะ ต่อมาค่ะ ลดต้นทุนระยะยาวค่ะ เมื่อติดตั้งแล้ว ต้นทุนการผลิตไฟฟ้าต่อหน่วยจะต่ำมากค่ะ ไม่ต้องและไม่ต้องใช้น้ำค่ะ ต่างจากพลังงานจากถ่านหินหรือนิวเคลียร์นะคะ ที่จะต้องใช้น้ำปริมาณมากในการผลิตไฟฟ้าค่ะ และนะคะ และยังช่วยการพึ่งพาเชื้อเพลิงฟอสซิล ลดการนำเข้าน้ำมันและถ่านหินค่ะ
เสียนะคะ ขึ้นอยู่กับความเร็วลมค่ะ หากลมแรงเกินไปอาจจะต้องหยุดกังหันลมเพื่อป้องกันความเสียหายค่ะ หากลมเบาไปก็อาจจะผลิตไฟฟ้าได้น้อยค่ะ ข้อต่อมาค่ะ ใช้พื้นที่มากค่ะ กังหันลมนะคะ ต้องใช้พื้นที่กว้างในการติดตั้งค่ะ และมีเสียงรบกวน และมีผลกระทบต่อสัตว์ปีกค่ะ กังหันลมอาจส่งเสียงดัง และมีความเสี่ยงต่อการบินของนกค่ะ และใช้ต้นทุนการติดตั้งสูงค่ะ ต้องใช้เงินลงทุนสูงในช่วงแรกสำหรับโครงสร้างพื้นฐานและการติดตั้งค่ะ
การใช้พลังงานลมในปัจจุบันนะคะ ทั่วโลกและหลายประเทศนะคะ ได้พัฒนาพัฒนาและลงทุนในพลังงานลมอย่างจริงจังค่ะ ประเทศที่เป็นผู้นำด้านพลังงานลมนะคะ ก็ได้แก่ประเทศจีนที่เป็นประเทศที่มีการผลิตไฟฟ้ามาจากลมมากที่สุดในโลกค่ะ ประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ มีฟาร์มกังหันลมขนาดใหญ่ค่ะ และประเทศเยอรมนีนะคะ ใช้พลังงานลมเป็นสัดส่วนสูงสุดของพลังงานหมุนเวียนค่ะ และประเทศเดนมาร์กนะคะ เป็นประเทศที่ใช้พลังงานลมในสัดส่วนสูงสุดของการใช้พลังงานทั้งหมดค่ะ
ในประเทศไทยนะคะ ประเทศไทยนะคะ เริ่มจะมีการพัฒนาโครงการพลังงานลมมากขึ้นค่ะ โดยเฉพาะในพื้นที่นะคะ ที่มีลมแรง เช่น เขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ มีฟาร์มกังหันลมที่มีชื่อเสียงค่ะ ต่อมานะคะ ในอำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิค่ะ หนึ่งในแหล่งผลิตไฟฟ้า พลังงานลมที่สำคัญของไทยค่ะ ในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ อำเภอหัวหินนะคะ มีกังหันลมขนาดเล็กที่ใช้สำหรับโครงการพัฒนาพลังงานสะอาดค่ะ